สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเรียนเรื่องของการคาบปากเป่าให้ถูกต้อง ไม่ยากเลยนะครับครูแซคคิดว่าพวกเราทุกคนทำได้ทุกคนแน่นอนครับ ไปเลยแล้วกันนะครับ Let's go ใช้ริมฝีปากด้านบนด้านล่างในการคาบปากเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ เราจะไม่ใช้ฟันนะครับ ใช้ริมฝีปากด้านบนและด้านล่าง ในการคาบขลุ่ยนะครับ ทุกคนดูตัวอย่างในคลิปได้เลยส่วนนี้ก็เป็นลักษณะท่าทางตอนเรานั่งบรรเลงนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับในการรับชมคลิปของพวกเราด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามพวกเราแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ